สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆมาฝาก1คันนะครับคันนี้สวย1ใน100นะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สสีสวยเต็มร้อยนะครับคันนี้กับ Mazda 2 Sport มือเดียวป้ายแดงปี 2012 นะครับเครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไมล์แท้ประมาณ 140,000 กิโลเมตรนะครับรถอยู่ในสภาพที่สวยจัดนะครับผ่อน 3,700 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับราคาสด 169,000 บาทนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับได้ปี 2012 ได้ 5 ประตูสวยๆนะครับรุ่นนี้ทนครับใช้งานง่ายดูแลสบายครับเติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับประมาณ 14-15 กิโลลิตรนะครับโดยรวมถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆนะครับรถไม่เคยชนนะครับสีสวยเต็มใครกำลังหารถใช้งานนะครับกับ Mazda 2 นะครับ 5 ประตูสวยๆเลยครับสภาพงามๆนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยราคานี้สภาพนี้ใครกำลังหารถใช้งานรีบพิจารณานะครับรถสภาพดีมากๆนะครับถูกและก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับรับประกันเกียร์เครื่องยนต์1เดือนนะครับช่วงล่างนิ่มๆขับได้ไกลขับได้สบายใจทนดูแลง่ายนะครับและก็ผ่อนชิวๆนะครับโดยประมาณก็ 3,700 นะครับ 169,000 บาทนะครับสวยสมบูรณ์มากๆนะครับนี่ครับข้อมูลโดยสรุปนะครับขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับสวยสภาพเกรด A นะครับให้ A 3 ตัวด้วยครับนานๆจะได้เจอ A 3 ตัวนะครับผมคัดผมเช็ครายงานตรงไม่มีหมกนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้คันนี้เราคัดและเช็คให้นะครับการันตีนะครับจับจองก็ได้ทันทีนะครับรับประกันได้รถทุกคันทุกคนแน่นอนนะครับรถสวยสมบูรณ์นะครับบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับเครดิตดีไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับรอรับรถไปใช้งานได้เลยครับกับ5ประตูสวยๆสวยมากๆนะครับสีขาวภายในดำสปอร์ตแบบนี้นั่นแหละครับที่เหลือขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบและพร้อมหรือไม่นะครับไม่ต้องซื้อแรงไม่ต้องผ่อนแพงเน้นใช้งานก็เดินทางได้สบายนะครับฝนตกแดดออกอำนวยความสะดวกนะครับที่สำคัญคือทนและก็ประหยัดนะครับและคันนี้สภาพ1ใน100เกรด 3A พรีเมียมไปเลยครับรถเดิมไม่เคยชนสีสวยเต็มมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับสภาพนี้ราคานี้นะครับฝากไว้พิจารณาสวยจริงนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยครับ Mazda 2 มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆ1ใน100เกรดนี้จัดให้ครับ